จุดเริ่มต้นของการทำหลักสูตรนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรครับพี่
อืมจริงๆผมเป็นเป็น ซี เอฟ พี มามาก็เป็นสิบปีแล้วนะครับ แล้วก็ ลูกค้ากลุ่มส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเจ้าของกิจการ แล้วก็พบว่าจริงๆแล้วการวางแผนการเงินให้กับเจ้าของกิจการอะ ในเนื้อหาของ ซี เอฟ พี จริงๆทั้งทั้งทั้งหมดที่เราเรียนมาในเมืองไทยนะครับ ก็เอามา apply ได้ไม่ ไม่ทั้งหมด มันยังมีเหลือกับบางส่วนขาดขาดเกินเกินอยู่อะไรเงี้ยนะครับ ก็ผมก็ได้มีโอกาสทำงานแล้วก็เรียนรู้ research จนกระทั่งเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราได้ลงคอร์สเรียน CEPA นะครับเป็นคุณวุฒิ Certified Exit Planning Advisor นะครับของอเมริกา แล้วก็ผมว่าเฮ้ยมันมีจุดที่มันเอามาเติมเต็มได้ในมุมมองของการเตรียมตัวให้กับเจ้าของกิจการอยู่ นะครับ เราก็เลยมาพยายามปรับปรุงหลักสูตรตัวหนึ่งที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ประกอบการหรือว่าเจ้าของกิจการได้ คือ สุดท้ายอ่ะผมจะเรียนจะเรียนปุ๊บเนี่ยผมก็รู้สึกว่า วันนี้จริงๆเราผู้ประกอบการบ้านเราขาด องค์ความรู้ ในเรื่องของการวางแผนการเงินส่วนบุคคล มนุษย์เงินเดือนอะไรพวกนี้เราเรามีคนเติมข้อมูลตรงนี้เยอะมาก แต่กับเจ้าของกิจการเองอะครับผมคิดว่าคนไม่ค่อยไม่ค่อยใส่เรื่องนี้ให้เขา โอเค เจ้าของกิจการจะเรียนรู้เรื่องการเงินสำหรับธุรกิจ แต่พอเป็นการเงินสำหรับตัวเขาเองอะ ไม่ค่อยมีคนพูดถึง นะครับหรือพูดถึงปุ๊บเนี่ยก็เอาเรื่องของการเงินส่วนบุคคลเข้ามาอธิบายหรือเข้าไปไปสอนเขา ซึ่งจริง ๆ แล้วว่ามันมีความ เอ่อ different กันนิดนึงแตกต่างกันนิดนึง ตัว linkage ระหว่างตัวกิจการกับตัวเขาเองอ่ะ มันมันเชื่อมกัน เอ่อจะบอกบางๆก็ไม่ได้เพราะว่าบางธุรกิจเนี่ยบางครอบครัวมันหนากันมากเลย มันแยกกันไม่ออกเลย นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเข้าใจในมุมของธุรกิจแล้วก็มุมของการเงินส่วนบุคคลเนี่ยมันทำให้เราสามารถช่วยเขาได้มากขึ้น แล้วก็ ให้เราวางแผนในส่วนของชีวิตเขาได้ดีขึ้นครับ